เป็นน้ำหอมติดบ้านที่ควร mass สักทีค่ะราคาหลักร้อยเองแต่กลิ่นหอมติดทนนานมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แต่
วันนี้เมย์สั่งมาสามขวดเลยเอาไปใส่ห้องน้ำทั้งสามห้องของเมย์นะ
จะ
เมย์จำไม่ได้นะคะว่าเมย์สั่งกลิ่นอะไรมาบ้าง จะบอกว่ามันหอมทะลุกล่องออกมาเลยอะจริงๆมันหอมทุกกลิ่นเลยนะความหอมมันจะคนละแบบค่ะ
จริง ความ
หนึ่งกระปุกก็จะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ เขาจะมีก้านแถมมาให้ด้วยนะ แต่ว่าเมย์ใส่แค่สามก้านต่อขวดก้านที่เหลือก็เก็บไว้รอบหน้าละกันเผื่อเปลี่ยน
การ
ตอนแกะกล่องออกมาก็แกะไปดมไปหอมมากๆราคาเนี้ยใครจะคิดว่าจะหอมขนาดนี้เป็นสิ่งที่ควร
ลา มัน
mass แล้วทุกบ้านก็ต้องมีค่ะ โดยเฉพาะเมย์จะบอกว่าบ้านเมย์เลี้ยงหมานะกลิ่นสาบน้องหมาแรงมากเราอยู่กับน้องหมาประจำก็ยิ่งไม่ค่อยได้กลิ่นยิ่งคุ้นชินกลิ่นแต่คนอื่นเข้ามาก็บอกเลยว่าเหม็นกึบแบบเนี้ยต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะค่ะเห็นในเน็ตเขารีวิวก็เลยมาตำตามเคยใช้ที่บ้านเก่ามาบ้านใหม่ก็ยังติดใจอยู่เลยเดี๋ยวว่าจะสั่งอีกสักสามขวดเอามาไว้ในห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องรับแขก
เรา แต่ แบบ เห็น เคย เดี๋ยว
ใครอยากรู้ว่าหอมยั่วยวนใจแค่ไหนรีบไปตามตามกันได้เลยค่ะ